กรุงไทยเน็กซ์เป๋าตังถุงเงิน กรุงไทยคอนเน็กและรวมถึงบัตรเดบิต8ริ้วอีซี่การ์ดบัตรอัจฉริยะของจังหวัดฉะเชิงเทรา อันเป็นการร่วมเฉลิมฉลองงานประจำปีเมืองแปดริ้ว ให้ยังอยู่ไปด้วยประเพณีและวัฒนสถาพรยั่งยืนสืบไป
หอมแล้ว หอมเล็ก
ร้อน
แดดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยแล้วคุณตอนไหวไหม แดดเริ่มแรงแล้ว
ยังได้อยู่
ได้อยู่ น้องเป็นไงบ้างเมื่อกี้มีหลายคนถาม
โอเคเลย
ทานน้ำแล้ว
ทานน้ำแล้ว
นั่งแล้ว
รอแสดง
โอเคจะมีการรำเกิดขึ้น บนรถเลย
บนรถเลย
โอเค
หนึ่งแมตช์หวาน
ได้คำว่ามหาชนทำไมนะ
มันไม่ได้มาง่ายๆ มันมีอยู่จริง
วัน
ฮะ
แปด
The one and only แน่นอน โอเคอวยเลือดอ่ะอวยเลือด เราไม่คุยอะไรกับประชาชนเลยเหรอ
องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวแปดริ้ว
ซันมีหลาย ๆ คนถามถึงเลขทะเบียนรถซึ่งฉันเปิดดูไม่ได้จริง
ไม่ได้
ภายใต้แนวคิดเกริกเกียรติก้องภูมิไทย
ๆเอาหนองยืนแล้วสะบัดผ้าแล้ว
เดี๋ยวต่อไปน้องจะ ขึ้นขบวนไปอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมี การรำถวาย
ระวังนะคะ
ตอนนี้ผู้คนมากันล้นหลามเลยทั้งสองข้างทาง
ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามผูกพันด้วยวิถีชีวิตของพี่น้องชาวแปดริ้วไว้อย่างกลมเกลียวจนแยกออกจากกันไม่ได้
จริงๆคุณฟังต้องแต่งตัวด้วย
จริงๆว่าจะแต่งหญิง
ผู้คนเยอะมากเลยครับวันนี้
เพราะว่าเป็นช่วงเช้า
มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 สวมใส่เครื่องสัญลักษณ์พัทราภรณ์วิจิตรงดงามด้วยประดับธรรมชาติและประกายทองสีฟ้า ร่วมโลกสีขาว ธนาคารกรุงไทย มีชื่อเช็ค ถือวางแฟชั่น ยืนแสง
จุดนี้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ
ออก
หลบเลยนะครับหลบเลยนะครับ
น้องจะลง
หลบสายนี่นะคะพี่เขาจะแสดงแล้วค่ะหลบนะคะอ๋อเดี๋ยวเขาจะเลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะโชว์แล้วค่ะเขาจะโชว์แล้วจ้ะ
ทุกคนค่ะเขาจะโชว์แล้ว
เดี๋ยวจะมีน้องจะโชว์การรำถวายนะครับ
ถอย
ถ่ายรูปให้นางก่อน ดูผู้คนสองฝั่งนะครับมายืนรอ
มีการแสดงนะถอย พี่ขวัญอยู่นู่นก็ได้ พี่ขวัญอยู่นู่นเสียง แต่จริงๆเข้าได้คู่เด็ด
สตอรี่
เครื่องสำอางไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่หลุดหรอโอเค หน้านางมันยาก
เป็นบ้าอะไรกัน การแสดงทุกจุดแน่นแบบนี้
อาจจะซูมได้ไม่มากนะครับเพราะคนเยอะ
อยากโดดน้ำมากับมึงเหมือนกันนะตอนรถ โอ้ยรถ อะไรวะ ไม่รู้ มันเห็นอะไรใช่ไหม จะเปิดเพลง มันโฟกัสการแสดงมันโฟกัสที่ไฟเกินเลย ไว้ของกู
มีอยู่พี่
เจ็บเหลว เหลือแค่นะพี่ฟ้าบอก
เดี๋ยวเราจะเคลื่อน ทุกคนรถจะเคลื่อนนะ
รถจะเคลื่อนนะคะ
ระวังนะคะระวัง
พี่ขวัญเสียยากอย่างนี้
ขวัญไหนขวัญขวัญนี่เหรอ
แกงนู้น แกงบ้านกูแกงบ้านเดี่ยว มาลงไปตุ้มกันตรงนั้น
ระวังนะระวังรถนะคะรถนะคะระวังนะ
ถอยหลังนะคะ
ฝากชิดซ้ายหน่อยนะคะ ฝากชิดเส้นหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ รถเข้าไม่ได้นะคะรถผ่านไม่ได้นะอย่าไปนะ อย่าไปนะคะ อย่าโค้งให้หนูหน่อยนะรถผ่านไม่ได้นะอย่าโค้งให้หนูหน่อยค่ะ รถไปไม่ได้ รถมันวิ่งไม่ได้ ขยับ
ระวังข้างหลังด้วยนะเขาแสดงกันอยู่
ธนาคารกรุงไทยขอร่วมกับพี่น้องชาวฉะเชิงเทราและน้ำแห่งริ้วกระบวนพระเสด็จถวายเป็นพุทธบูชาสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร
คุณผู้ชมตอนนี้ก็มีการเคลียร์นะครับอยู่บริเวณ
พุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวแปดริ้ว ในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดตระกูล
ตอนนี้รถกำลังจะเคลื่อนไปจุดถัดไปนะครับ ผู้คนยังมากันเรื่อยๆเลยครับ
เทว
เยอะมากมาก
ชลธีศรีบางปะกง ซึ่งประกอบขึ้นเป็นรูปชลมารคที่เป็นใหญ่ในสายชลธารบางปะกงแม่น้ำที่เปรียบประดุจเสาหลักใหญ่ ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจสังคมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามผูกพันด้วยวิถีชีวิตของพี่น้องชาวแปดริ้วไว้อย่างกลมเกลียวจนแยกออกจากกันไม่ได้ ความชุ่มชื้นทั้งหลายไพศาล วงรถพิเศษ
เดินเดินนะ
กลางจงตกแต่งด้วยช่างฝีมือหัตถศิลป์อันสวยงามตระการตา พร้อมด้วยพระมหาราชเทวราชาแห่งนารายณ์บางปะกงและนาคสุวรรณพระนางนาคเทวี ที่ร่วมนำขบวนโดยทีม engfawaraha มิสแกรนด์ไทยแลนด์และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 สวมใส่เครื่องทรงพระกาทองอันวิจิตรงดงามด้วยดอกปทุมชาติและพระกาทองสีฟ้าอันรุ่งโรจน์สีเอกลักษณ์ประจำของธนาคารกรุงไทยในชื่อชุดพระยานาคินีเทวีศรีปทุมมาร่วมร่ายรำและขับขานเพลงลำถวายเป็นพุทธบูชารายล้อมด้วยเมืองหมื่นสัทมัจฉาเหล่ากวางน้อยใหญ่และกวางเจ้าโลสัญลักษณ์สำคัญของลำน้ำบางปะกง ธนาคารกรุงไทยร่วมขับเคลื่อนฉะเชิงเทราซื้อหนี้อัจฉริยะ ด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทยริช เป๋าตังถุงเงินกรุงไทยคอนเน็คและรวมถึงบัตรเดบิต8ริ้วอีซี่การ์ดบัตรอัจฉริยะของจังหวัดฉะเชิงเทรา อันเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวันประจำปีเมืองแปดริ้วให้ยังยงไปด้วยประเพณีและวัฒนสถานไทยยั่งยืนสืบมา
พวกเราสู้ชีวิตกันมาก
ทำไมวันนี้เรากันนี้ พูดเลยนะพี่อ่อมมากอ่ะ แล้วอย่างเงี้ย ไม่เคยแค่รอด โอ้เขายังไม่เขา
ดูแลผู้สื่อข่าวด้วยตอนนี้
เดี๋ยวขบวนยังอีกยาวไกลครับ
ประจำปี
มีแต่คนรอต้อนรับนะครับสำหรับคุณอิงฟ้าวราหะวันนี้
กรุงไทยเทวราชนาคา
ผู้คนหนาแน่นมากันเรื่อยๆเลยครับ
ตอนนี้คือทุกคนพยายามเก็บภาพของคุณอิงฟ้าวราหะที่เดินที่อยู่ในขบวนนะฮะ
แม่น้ำที่
ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างเฟมัสจริง
สมกับคำว่าอิงฟ้ามหาชนจริงๆครับ
ความชุ่มชื้นทั้งหมดในสระน้ำ พิเศษ
เพลงมาแล้ว
ด้วยดอกปทุมชาติและพระปลาทองสีฟ้าอันรุ่งโรจน์สีเอกลักษณ์ประจำของธนาคารกรุงไทยในชื่อชุดพระรามาธิบดีเทวีศรีปทุมมา
ตอนนี้แอดมินมองไม่เห็นอะไรแล้วครับแดดส่องตา
ถวายพระพุทธบูชา ด้วยเมืองบุสักการะ
ทีมงานพวกเราคือสู้ชีวิต
และตราเจ้าเลี้ยงสัญลักษณ์สำคัญของวังน้ำบางปะกง ธนาคารกรุงไทยร่วมขับเคลื่อนฉะเชิงเทราสู่เมืองอัจฉริยะ ด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กเป๋าตังถุงเงินกรุงไทยคอนเน็กและรวมถึงบัตรเดบิต อีซี่
นี่เป็นซุ้มของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะ ผู้คนหนาแน่นไม่ขาดสาย
ธนาคารกรุงไทยขอร่วมกับพี่น้องชาวฉะเชิงเทรา แผนแห่ริ้วขบวนพระบุษบกถวายเป็นพุทธบูชาสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวแปดริ้วในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี
ขอบคุณครับ
2565 ภายใต้แนวคิดเกริกเกียรติก้องกรุงไทยเทวราชนาคาชลธีศรีบางปะกงซึ่งตกแต่งขึ้นเป็นรูปเทวนาคผู้เป็นใหญ่ในสายชลธารบางปะกงแม่น้ำที่เปรียบประดุจสายเลือดใหญ่